คู่ควรให้เธอวันนี้เธอมาฉันจะพาเธอไป แค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวัง
เขาเรียกว่าจับกรงเม็ดมันไว้ถ้าไม่งั้นมันจะขโมย
เพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน
แล้วลูกก็คือแบบลูกเห็นเราลูกก็อยากมาหาเราก็ร้องแบบจะมาหาจะมาหาแบบป๊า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 จะมาหาป๊าเงี้ยโอ้แบบคือน้ำตาผมนี่ไหลเลยนะครับตอนนั้นนะครับก็คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบชีวิตหนึ่งเนี่ยของเราเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเล่าได้แล้วก็มันผมว่ามันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราว่าเฮ้ยเวลาเราเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นโอกาสเนี่ยเราควรจะ
ก้าวเดินไป
หยิบมันไว้แล้วก็ส่งต่อโอกาสที่ดีๆแบบเนี้ยให้กับผู้คนที่ อีกเยอะแยะมากมายที่แน่นอนกำลังตามหาโอกาสอยู่เลยนะครับ ผมก็อยากจะ แบ่งปันเรื่องราวต่างๆส่วนตัวของผมเนี่ยผ่านสไลด์นี้แล้วกันนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับว่าผมเพียงอยากจะพูดในสิ่งที่ผมเชื่อที่ผมไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยในชีวิตนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะผมเองเนี่ย เรียนจบ วิศวกรนะครับ ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นเด็กดอยคนหนึ่งนะครับบ้านอยู่อำเภอสะเมิงนะครับก็ทำไร่สตรอเบอรี่ทำสวนสตรอเบอรี่มาก่อนนะครับก็ เราก็ไม่เคยรู้อะไรรู้แต่ว่าสตรอเบอรี่เนี่ยจริงๆถ้าใครขึ้นไปแถวแถวสวนสตรอเบอรี่ลองไปถามเขานะครับเขาไม่เรียกสตรอเบอรี่นะครับเขาเรียกสตุ๊กนะครับก็คือมันโหมันลำบากมากในการทำสตรอเบอรี่นะครับมันต้องตื่นแบบตีสามตีสี่ตีสองตีสามนี่ต้องตื่นมาแล้วครับแล้วเมื่อก่อนนี่คือต้องเก็บแบบโอ้โหคิดดูอากาศหนาวแล้วว่าหนาวไหมช่วงหน้าหนาวครับมันหนาวมากบนยอดดอยอ่ะแต่เวลาเราเก็บเราต้องใช้มือเปล่าๆครับแล้วก็ลากใบมันเพราะว่ามันจะบ่มอยู่ตามใบแล้วเราจะไม่เห็นแค่ว่าพวงๆนะครับมันจะมีลูกอยู่ตรงกลางแล้วเราต้องเอามือแบบลาดมันนะครับกับน้ำค้างที่เย็นๆเยือกเยือกเย็นอยู่บนยอดใบหญ้าเราต้องเอามือกวาดหมดเลยนะครับแล้วมือเนี่ยมันจะแข็งหมดเลยแข็งแบบไม่รู้ตัวเวลาเราไปผิงไฟเนี่ยนะครับคือคนข้างๆจนบอกเลยว่าเอามือไฟไหม้มือแล้วคือมันเผามือเราแต่เราไม่รู้สึกตัวเลยมันชาไปหมดเลยนะครับอันนั้นแหละเราก็อยู่แบบนั้นมาแล้วจน พ่อบอกแม่ก็บอกว่าถ้าไม่อยากลำบากเราก็ต้องตั้งใจเรียนนะครับผมก็ออกจากบ้านตั้งแต่อายุ12ครับจบป.6 ก็ไปเรียนอยู่ที่กาญจนบุรีไปอยู่โรงเรียนประจำนะครับก็ เจอน้องเปียตอนม.4 นะครับก็เป็นเพื่อนกันมานะครับ ตอนนั้นจนจบวิศวกรมาแล้วก็มีโอกาสทำงานในบริษัทจำกัดมหาชนแล้วก็บอกว่า คือไม่รู้อะความรู้สึกผมตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรานี่มันคือมันสุดยอดจริงๆนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเด็กจากเด็กดอยคนหนึ่งอ่ะมันประสบความสำเร็จเป็นวิศวกรแล้วก็ทำงานในบริษัทจำกัดมหาชนแล้วบริษัทก็ใหญ่โตมากอะไรเงี้ยผลิตไฟฟ้าใช้เองอะไรเงี้ยความภูมิใจในตัวเองเราอ่ะความมั่นใจความอะไรของเรามันอีโก้มันก็สูงมากครับน้องเปียเนี่ยเป็นคนนำเอ็มตาเข้าสู่ชีวิตถามว่าตอนนั้นเรารับไหมมันปิดทุกอย่างครับรู้สึกว่าอาชีพเราคือ1 ใน 5อาชีพที่ทำเงินที่สุดในประเทศละเราภูมิใจละอะไรเงี้ย ก็เธอก็ดันโดนทำด้วยน้ำหูน้ำตาครับกลับบ้านมาก็ทะเลาะกันทุกวันอย่างเงี้ยจนมันประสบความสำเร็จเริ่มมีภาพความสำเร็จให้เราเห็นแล้วเราจับต้องได้แล้วก็ค่อยๆแง้มใจเธอก็หลอกเราเข้าประชุมแบบนี้ครับคือเมื่อก่อนมันจะเป็นออฟไลน์นะเข้าไปนั่งในห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนั่งแบบหลบฝนหลบแดดเข้ามานั่งห้องประชุมหน่อยเนี่ยแล้วก็มันก็ซึมค่อยๆซึมซับกับเราถามว่าตอนแรกผมเข้ามาประชุมเนี่ยเข้ามารอบประชุมแบบนี้เพื่ออะไรไหมครับเพื่อเอาแนวคิดดีๆไปช่วยในที่ทำงานไปพัฒนาลูกน้องไปพัฒนาทีมงานของเราในที่ทำงานแต่พอเราอยู่สักพักเนี่ยภาพความสำเร็จของน้องเปียก็สูงขึ้นสูงขึ้นจนเราอ่ะ เปิดใจเข้ามา ร่วมลงมือทำด้วยนะครับก็ตอนนั้นน้องเปียไปเที่ยวสิงคโปร์เนาะกลับสิงคโปร์มาผมก็ลงมือทำด้วยแล้วก็ไปเที่ยวฮ่องกงนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเที่ยวมาอีกหลายประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับ ไต้หวันนะครับ เวียดนามสิงคโปร์นะครับไปสิงคโปร์รอบ2แล้วนะครับก็ไปน้องเปียด้วยนะครับก็ล่าสุดที่เราติดทริปกันก็เป็นทริป เกนติ้งมาเลเซียแล้วก็จบไปแล้วถึง 100% เต็มนะครับจริงๆต้องขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วยครับน้องเปียสาวิตรีเสาดาครับ นะครับเธอเป็นคนที่ดื้อรั้นที่จะทำจริงๆนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับนักธุรกิจระดับ Sapphire Star ครับหมอนิดนพรัตน์พี่โอประวัติอุรุณแก้วครับนะครับ คืออยากจะเริ่มต้นจากคำพูดคำนี้นะครับเขาบอกว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนนะครับถ้าเรากล้าที่จะยอมรับความจริงนะครับ ผมเองอ่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่เชิงว่าเราหนีความจริงอะครับแต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่เข้าใจความจริงที่แท้จริงของชีวิตเลยว่าชีวิตเราจริงๆอ่ะมันจะสร้างความสำเร็จมาได้มันต้องอาศัยอะไรบ้างนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับความจริงเรื่องแรกคือความจริงเรื่องเงินนะครับ ความจริงเรื่องที่สองคือความจริงเรื่องของเวลานะครับเรื่องเงินเราคิดดูนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเรามีเงินเยอะแค่ไหนเนี่ย ให้เทียบกับค่าทองคำนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเงินเดือนเราเนี่ยสามารถซื้อทองคำได้กี่บาทครับ โอ้โหนะครับเงินเดือน 15,000 เห็นไหมครับปี 40 เงินเดือน 15,000 เนี่ยซื้อทองคำได้กี่บาทได้ 3-4 บาท 5 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ปัจจุบันเป็นไงครับ อันนี้ปีเห็นไหมปี 45 ทองคำขึ้นมาจาก 4,200 ขึ้นมา 6,000 นะครับปี 50 ขึ้นมา 12,000 ปี 55 ขึ้นมาที่ 25,000 ปีนี้ปี 65 เท่าไหร่รู้ไหมครับ เช็คล่าสุดเมื่อกี้นะครับ 30,150 บาท ที่ดูนะครับเงินเดือนเรา1เดือนเนี่ยสตาร์ท 15,000 เท่าเดิมอ่ะแต่ปัจจุบันอ่ะมันซื้อทองได้ไม่ถึงบาทด้วยซ้ำอ่ะแสดงว่าเงินเดือนเราไปครับเงินเดือนเราลดลงโดยที่เราไม่รู้ตัว ยังไม่รวมกับค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับอย่างเช่นอะไรครับค่าน้ำมันเห็นไหมโอ้โหสมัยก่อนเนี่ย น้ำมันเติมเต็มถังใช่ไหม20 บาท 30 บาทเนี่ยเขาจะล้นถังมอเตอร์ไซค์ละนะครับปัจจุบันเองครับเติม50 60นี่ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยนะครับเป็นร้อยนะครับนี่แหละนะครับค่าน้ำมันก็สูงขึ้นข้าวราดแกงเห็นไหมครับจาก25ขึ้นมา30 35ปัจจุบันนะครับ55นี่ผมว่าโอ้โหหากินนี่ค่อนข้างจะลำบากด้วยซ้ำไปนะครับ นี่แหละสิ่งที่มันเท่าเดิมคืออะไรก็คือเงินเดือนเรานะครับสตาร์ทเท่าเดิมมา 15,000 15,000 15,000 นะครับ ดูนะครับ ไปดูเงินกันบ้าง เงินฝากออมทรัพย์ ปี 40 เนี่ย เงินฝากออมทรัพย์นะครับ ดอกเบี้ยร้อยละ 5 ปี 45 เหลือ101.75 ครับ ปี 50 เหลือละร้อยละ 75 สตางค์แค่นั้นเอง ปี 5 ร้อยละ 75 สตางค์ ปีนี้ครับเช็คล่าสุดนะครับร้อยละ 0.25 ถึง 0.45 สตางค์ ดอกเบี้ยล่าสุดนะครับ ต่อปีนะครับ คิดดูดิครับ เราต้องฝากเงินเท่าไหร่อะครับ เราถึงจะรวยกับเงินฝากนะครับ ที่สำคัญเราไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะเราก็ไม่มีเงินฝากอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยไม่ฝากกันนะครับนี่ครับ ฝากประจำนะครับ ฝากประจำปัจจุบันนะครับร้อยละ 0.75 ถึงร้อยละ 1 บาทนะครับ เต็มที่นะครับ ฝากประจำนะครับ นี่แหละ สิ่งที่มันขึ้นอ่ะ คืออะไรครับ ค่าใช้จ่ายครับ สิ่งที่มันหายไปครับ คือรายได้เราลดหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ แล้วมาดูบ้างครับ เรื่องของเวลาบ้าง ความจริงเรื่องของเวลาบ้าง เขาบอกอายุคนไทยเนี่ย เฉลี่ยแล้ว 70 ปีครับ อายุยืนขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเขาบอก 65 นะครับ เดี๋ยวแต่ตอนนี้มันเฉลี่ยอยู่ประมาณ 70 ปี 75 ปีนะครับ ถ้าคิดเป็นวันที่ 25,050 วัน เรามาดูนะครับ ตอนนี้เรามาเช็คเวลาที่เหลืออยู่ของเราบ้าง ถ้าเราอายุ 18 ปีนะครับ ที่สมัครเอ็มตาได้พอดีนะครับ เราจะมีอายุเหลืออยู่นะครับ 18,980 วัน มาไล่ดูนะครับว่าอายุเราเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ถ้าอายุเรา 35 นะครับ เหลืออยู่ 12,775 วันแค่นั้นเอง ครึ่งค่อนชีวิตนะครับ ถ้าเราอายุ 60 เราเหลือเวลาอยู่เพียง 3,650 วันแค่นั้นเองครับ แล้วเวลาเนี่ยมันมีคุณค่ากับเรามาก เราจะสังเกตเลยว่าทำไมคนแก่เนี่ยเขาจะตื่นเช้ามาก เพราะเขารู้ว่าชีวิตของเขาอ่ะมันเหลือน้อยมากแล้วนะครับ เขาจะต้องทำไมครับ เขาต้องเก็บ memory ความรู้สึกดีๆ ต่อโลกใบนี้ กับลูกกับหลานนะครับ อยากตื่นมาเช้าๆนะครับ นี่แหละครับ ชีวิตมันมีคุณค่านะครับ ถามว่าแล้วคุณภาพชีวิตของเรามันคืออะไร ทำไมผมเอารูปภาพไฟล์นี้มาพูดรู้ไหมครับ เพราะมันเป็นไฟล์หนึ่งที่สะกิดให้ผมรู้และเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะตอนนั้นนะครับผมมีโอกาสเข้ามานั่งในห้องประชุมแบบนี้แล้วก็ได้เห็นไฟล์นี้มันทำให้ผมฉุกคิด ผมทำงานวิศวกรครับ เงินเดือนอ่ะมันโอเคบ้านพักฟรีอะไรหมดแล้วนะครับ สิ่งที่เราคิดต่อไปคืออะไรรู้ไหมครับ เรื่องบ้านเรื่องรถ เดี๋ยวมันมาเองครับ เรายังไม่ต้องซีเรียสตอนนั้นคิดอยู่แบบนี้ครับ เราใช้ชีวิตหาความสุข คนจบใหม่มีงานทำนะครับ ก็ทำไมครับโหกินเที่ยวกับเพื่อนมีความสุขนะครับ ถ่ายภาพโพสต์ไปวันๆนะครับ นี่แหละเดี๋ยวเรามาดูชีวิตของเราครับ คุณภาพชีวิตของเราที่เราต้องการที่แท้จริงมันคืออะไรครับ รถดีๆสักคันหนึ่ง เงินเก็บสักก้อนหนึ่ง บ้านหลังสวยๆสักหลังหนึ่ง ท่องเที่ยว ทั่วโลกสักครั้งหนึ่งชีวิต ไม่รู้ว่าไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ค่ารักษาพยาบาลที่เราต้องเก็บไว้ ยังไม่รวมถึงทุนการศึกษาของลูกอีกต่างหาก ที่เราต้องเก็บไว้ให้กับลูกนะนี่คือคุณภาพของชีวิตของเรา เราลองสรุปง่ายๆครับ ถ้าคุณภาพชีวิตของเราที่บอกว่ามันที่สุดของชีวิตของเราแล้วเนี่ย เราต้องการเงินน่ะ ก้อนหนึ่งสักประมาณ6 ล้าน หลายคนที่บอกว่าไงครับ ถูกหวยสักงวดก็โอเคละนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ในห้องนี้เราก็มีคนที่มีประสบการณ์ถูกหวยแล้วนะครับ ก็ปรึกษาท่านได้นะครับ ว่าเงินถูกหวยเนี่ย มันให้สิ่งนี้กับเราได้ไหมนะครับ นี่แหละครับ ลองดูนะครับว่ารวมแล้วประมาณสัก6 ล้านความฝันของเราครับ เราเก็บเดือนละสัก 5,000 เราเก็บไหวไหมครับ หลายคนจะบอกว่า เว้ยไม่ไหวหรอก ฉันไม่ไหวหรอก ฉันเก็บไม่ได้หรอก หลายคนบอก เงินเก็บแค่ 5,000 อ่ะ ฉันเก็บได้อยู่แล้ว แน่นอนครับ ทุกๆสังคมก็จะมีคนเก็บได้กับคนเก็บไม่ได้ คนเก็บไหวกับคนเก็บไม่ไหว นะครับ แต่ถามว่าถ้าเราเก็บได้ เราจะเก็บ มันไปเพื่ออะไร แล้วกำหนดเวลาในการเก็บของเราอ่ะ เมื่อไหร่ที่เราจะเก็บไปทำฝันและเป้าหมายในชีวิตของเราได้ เรามาดูนะครับ สมมุติว่าเราเก็บได้แล้วกันนะครับ เดือนละ 5,000 บาท นะครับ1 เดือนเราเก็บได้ 5,000 ครับ 1 ปีครับ 12 5 เป็น 60 ครับ เราจะเก็บเงินได้ 60,000 บาทครับ 10 ปีครับ เราจะเก็บเงินได้ 600,000 บาทครับ แล้วเงินความฝันของเราที่เราพูดไปเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ 6 ล้านใช่ไหมครับ เราคิดว่ากี่ปีครับ ถ้าถามผมนะครับ พอเห็นไฟล์นี้จบประมาณเนี้ยผมก็บอกว่าแค่ประมาณอีก 30 ปี 40 ปีก็ได้แล้วครับ6 ล้าน แต่เรามาดูความจริงมันครับ ถ้าเราจะเก็บเงิน 6 ล้านได้ โดยเก็บเดือนละ 5,000 เราจะใช้เวลาถึง 100 ปีครับ คิดดูนะครับ วันนี้ เรายังไม่มีเงินเก็บแม้แต่บาทเดียวอะครับ แล้วถ้าบวกไปอีก100 ปี ถ้าเราจะเริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะต้องบวกไปอีก100 ปี เราต้องบวกกันไหมครับ100 ปีบวกกับอายุเราปัจจุบันความฝันอันบรรเจิดเกิดขึ้นพอดีนะครับ happy ending นะครับ อายุ140 ปีพอดีเลยนะครับ เนี่ยครับ มันคืออะไรครับ มันคือการที่เรายังไม่ได้เข้าใจบางสิ่งบางอย่างของชีวิต ไฟล์ต่างๆที่ผมพูดมาเมื่อกี้ มันทำให้ผมฉุกคิดว่าเฮ้ยเราต้องมีรถแล้วนะ เราจะรอ3 ปี 5 ปี 10 ปีข้างหน้ารอแบบให้มันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้มีเป้าหมายไม่ได้กำหนดให้มันแน่นอน มันจะไม่เกิดขึ้นแน่ในชีวิตของเรา ผมก็ตัดสินใจครับ เอาเงินบวกโบนัสไปออกรถมาเลยตอนนั้น แต่เงินที่ส่งทั้งหมดก็ต้องยอมรับว่ามาจากเอ็มตาทั้งหมดเลยนะครับเพราะผมออกรถได้ไม่กี่ปีครับ ได้ประมาณปีกว่าๆเองผมก็ลาออกจากวิศวกรแล้วก็มาทำเอ็มตา นะครับ เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดที่ส่งรถมาก็เป็นเงินของเอ็มตาทั้งหมดเลยนะครับ เขาบอกว่า Y Network ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเราลองดูนะครับว่าเป้าหมายในชีวิตของเราในอีก 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ย เราต้องการอะไรแน่เราอยากจะเป็นอะไรกันแน่ นะครับถ้าเรากำลังศึกษาอยู่ครับเป็นนักศึกษาอยู่เราอยากมีรายได้หรือว่าอยาก มีงานแบบไหนตอนเรียนจบ นะครับ ถ้าเรามีงานประจำอยู่ครับเราอยากมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองบ้างไหมในอนาคต ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการแล้วครับ เราวางแผนที่เกษียณอายุตอนอายุเท่าไหร่ครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราต้องวางรากฐานของชีวิตเราไว้รากฐานของความคิดเราไว้แล้วพิมพ์เขียวของชีวิตเรามันเกิดจากพิมพ์เขียวของความคิดเรานะครับถ้าเราไม่วางพิมพ์เขียวในชีวิตในความคิดเราก่อนนะครับในชีวิตมันก็จะไร้ทิศทางมากเลยนะครับ คุณจะใช้เครื่องมืออะไรนะครับที่มันจะให้ทั้งเงินและเวลารวมไปถึงสุขภาพให้กับเราได้ ในระยะเวลาเพียงแค่ 5-10 ปีในอนาคตอันใกล้นี้ ที่มันให้อิสรภาพกับเราอ่ะเราแล้วเราที่เวลาที่เหลือเราไปใช้ชีวิตกับมันนะครับไปกินไปเที่ยวไปทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำนะครับ เรานะครับเอาแรงบวกเวลานะครับไปแลกกับงานครับเพื่อให้ได้เงินครับ แต่เราไม่เคยครับ ที่จะสามารถเอาเงินครับที่ได้ครับไปแลกกับเวลาที่เราเสียไปนะครับคืนมาได้เลยในชีวิต ทำไมเราต้องทำธุรกิจเครือข่ายรู้ไหมครับ เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายครับ Network Marketing คือธุรกิจที่สามารถส่งต่อสินค้าที่จำเป็นและ รวมไปถึงบริการเนี่ยให้กับผู้คนจำนวนมากๆได้ เราไปดูนะครับ หลายคนครับเขาใช้ช่องทางของเครือข่ายนี่แหละครับ กระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภค นะครับเรากินกาแฟร้านไหนครับปัจจุบัน ดูนะครับ โลโก้เขียวๆปัจจุบันในไทยมี 3,168 สาขานะครับต่างประเทศอีก272 สาขา ครับก่อตั้งมา 19 ปีนะครับ ฝั่งขวาครับ ก่อตั้งมา 15 ปีครับในไทยมี 750 สาขาต่างประเทศมี 8 สาขา เราไปกิน ในร้านเหล่านี้ไหมครับ กาแฟหรือว่าเราไปกินที่นี่ครับ โลโก้นี้นะครับในไทยมีมากกว่า 12,000 ล้านแล้วครับปัจจุบัน 12,000 สาขาครับ เนี่ยเราไปซื้อของกินของใช้ของอุปโภคบริโภคเราที่นี่ไหมครับ เนี่ยครับมันเป็นที่มาที่ไปว่า วันนี้ เราอาบน้ำแปรงฟันซักผ้าถูบ้านล้างจาน เราซื้อสินค้าแบบนี้ มากี่ปีแล้วครับ ซื้อที่ไหนครับ ซื้อเดือนละกี่บาทครับ แล้วล่าสุดเราซื้อมันเมื่อไหร่ครับ กลับมาถามตัวเองว่าเราเคยได้เงินคืนบ้างไหมครับ นอกจากสแตมป์ นะครับ คุณจะเป็นเครือข่ายของผู้อื่น หรือจะเป็นเจ้าของเครือข่ายครับ เนี่ยครับ เราสามารถสร้างเครือข่ายของเราเองได้ คิดดูแล้วครับ แนวคิดของคนที่เขาสร้างเครือข่ายครอบคลุมในประเทศไทยอะครับ จากเมล็ดพันธุ์นะครับ ทั้งปุ๋ยทั้งยานะครับ จนกลายมาเป็นกับข้าวเป็นกล่องอะไว้พร้อมสับให้กับเรากินอะเหลืออย่างเดียวก็คือเอาคนมาป้อนใส่ปากเราอะครับ ทุกอย่างอะอยู่ในมือเขาหมดเลยครับนะครับ ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ปุ๋ยยานะครับ จนกลายมาเป็นอะไรครับ เป็นข้าวกล่องเนี่ยเข้าสู่ปากเราอะครับ จากดินสู่ปากจากเมล็ดพันธุ์สู่ปากอะครับ กลับมาถามครับว่า เงินเราครับ เข้ากระเป๋าใครครับ หากมีข้อเสนอครับ ในการเป็นเจ้าของธุรกิจแบบเนี้ยครับ เราสนใจไหม ก็คือ1สมัครเป็นหุ้นส่วนกับร้านค้าที่คุณซื้อประจำครับ หรือซื้อหรือชวนผู้คนมาซื้อที่ร้านเขาแล้วเนี่ย สามารถรับปันผลครับจากยอดซื้อของคนที่เราแนะนำได้ วันนี้เรารู้จักร้านค้าที่ให้สิทธิ์เราแบบนี้ไหมครับนะครับ วันนี้ถ้าเกิดเราเนี่ยซื้อของเนี่ย ยอดประมาณ1,000 บาท เราเคยไปซื้อที่ไหนครับ ร้านค้าหน้าปากซอยไหม ถ้าเราไปซื้อที่ร้านค้าหน้าปากซอยเป็นไงครับ บ้านพี่น้องเราล่ะครับเขาซื้อที่ไหนครับเขาก็ไปซื้อที่ปากซอยเหมือนกับเราไหมครับ เนี่ย บ้านละพันสองบ้านก็กี่พันครับ 2,000 ละนะครับ แล้วลองคิดบวกกันนะครับ เดือนละ 2,000 2,000 ปีหนึ่งทั้ง 24,000 ครับ ถ้าเราแต่ละคนไปซื้อที่ร้านค้าหน้าปากซอยทำไมครับ ความรวยคือใครครับ ร้านค้าหน้าปากซอยก็รวยครับ เราบอกว่าโอ้โหร้านค้าหน้าปากซอยเดี๋ยวนี้มันแอร์มันไม่เย็นเราก็ไปที่แอร์ใช่ไหมครับ ไปเข้าแอร์ไปเข้าห้าง ถามว่าแล้วเราไปซื้อครับ เดือนละ 20,000 ปีละ 24,000 ใครรวยครับ ห้างก็รวยครับ วันนี้แนวความคิดเดียวกันเลยครับ เพียงแต่เราครับ เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราแค่เปลี่ยนมาซื้อออนไลน์ครับช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันของ เอมสตาร์ ครับ ผลตอบแทนทั้งหมดครับ เราครับและทีมงานของเราครับ รวยไปด้วยกันครับ ชีวิตที่เต็มไปด้วยทางเลือกครับวันนี้เราเป็นคนเลือกเราคือผู้เลือก เราเลือกได้ครับ เลือกที่จะเป็นแบบไหนก็ได้ครับ แต่จะมีสักกี่ครั้งที่เราเลือกแล้วครับ ทางที่เราเลือกนั้นมันสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ และผู้คนรอบข้างของเราได้ บางครั้งเราเลือก แต่เราสามารถรอดได้แค่คนเดียวครับ แต่ทางเลือกที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยเราสามารถรอดได้ทั้งหมู่คณะ รอดได้ทั้งตัวเราและคนรอบข้างของเราครับ เอมสตาร์ครับ วันนี้ สิ่งปลูกสร้างของเอ็มตามีมากกว่า600ล้านบาท รวมที่ดินสร้างโดยคุณหมอทั้งสองท่าน นะครับ คุณหมอละภาวัชยศิโรจน์คุณหมอพนินชลเกียรตินะครับ วันนี้คุณหมอบอกเลยว่า ธุรกิจต้องการสร้างธุรกิจเอ็มตาให้เป็นธุรกิจการให้และการแบ่งปัน ไม่ว่าจะแบ่งปันโอกาสครับแบ่งปันเป็นอาชีพแบ่งปันความรู้แบ่งปันการพัฒนาศักยภาพนะครับ นี่แหละเอ็มตายังยึดหลักอีกอย่างก็คือยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ สร้างธุรกิจด้วยเงินสดไม่กู้แม้แต่บาทเดียว มันดีตรงไหนรู้ไหมครับมันดีตรงที่ว่า ถ้ากู้ครับ ดอกเบี้ยทั้งหมดเป็นภาระของใครครับ เป็นภาระของนักธุรกิจ วันนี้เอ็มตาไม่กู้แม้แต่บาทเดียวครับใช้เงินสดทั้งหมดครับแผนธุรกิจครับเป็นแผนธุรกิจแบบ2สายงานครับ ทำง่ายครับ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนใครก็ทำได้ ต่อได้ลึกไม่จำกัดชั้นครับ ทรงอิทธิภาพครับ ให้รายได้ไร้ขีดจำกัด ส่งต่อความสำเร็จได้จริงครับสร้างผู้นำได้สามารถทำให้เราเกษียณได้จริงมีคนพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับ นี่แหละครับ เครือข่ายคือทรัพย์สินของเราเราร่วมกันสร้างเราร่วมกันเป็นเจ้าของครับ รายได้เกิดจากการบริโภคสินค้าของผู้คนในเครือข่ายเรา วันนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจก็คืออะไรไหมครับ อาชีพผมคืออาชีพวิศวกร ครับ วันหนึ่งเนี่ยถ้าผมเป็นอะไรไปอ่ะผมไม่สามารถส่งต่อให้ลูกให้หลานได้ แต่เอมตาครับที่ผมกำลังสร้างอยู่ ที่พวกเรากำลังร่วมกันสร้างอยู่นะครับดูนะครับ มันลึกไม่จำกัดชั้น เวลาเราสร้างรูบี้นะครับซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งตัวเราครับเป็นอะไรไปครับ ดูนะครับเราส่งต่อให้ลูกเราได้ ลูกเราสามารถส่งต่อให้หลานได้หลานส่งต่อให้เหลนได้ครับเหลนส่งต่อให้โหลนได้ครับ อย่างที่บอกครับว่า เราให้ปักหมุด GPS ไว้ดีๆนะครับ จำหลังคาบ้านไว้ดีครับ กลับมาเกิดใหม่ ยังทันนะครับรับมรดกต่อได้ไหมครับแต่ต้องปัก GPS ไว้ให้ดีนะครับ ลงให้ถูกบ้านนะครับหลังคาแดงๆบางทีอาจจะเป็นฝุ่นก็ได้นะครับดูให้ดีนะครับ อย่าจำผิดนะครับ มันถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนความคิดของเรานะครับ ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ เงื่อนไขง่ายๆครับกับการเริ่มต้น3ขั้นตอนครับก็คือขั้นตอนที่1เนี่ย สมัครครับฟรีอยู่แล้วครับไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยครับขั้นตอนที่2ก็คือพยายามสะสมซื้อสินค้าให้ตัวเองครบ 1,000 คะแนนครับเพื่อปรับตัวเองให้เป็น supervisor ครับเพื่อรับรายได้หมด7ช่องทาง9ช่องทางนะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนครับของเราเข้ามาอย่างเงี้ยในรอบ OVP ครับ2-20 คนครับมาฟัง สร้างความเข้าใจกับธุรกิจเนี้ยครับ แค่นี้ครับดูนะครับตารางเนี่ยเป็นตารางสรุปคร่าวๆแค่ตัวเราอะครับแนะนำ2คนนะครับ2แตก2ลงไปเรื่อยๆ12ชั้นนะครับรายได้นะครับ 900,000 บาทต่อเดือน แต่มันไม่จบแค่นี้ครับเราสามารถแนะนำ4แนะนำ10แนะนำ20เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ครับรายได้เราก็จะมหาศาลไปตามเชื่อครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดขึ้นจากเราครับที่เป็นวงกลมวงแรก ที่เป็นจุดแรก องค์กรทั้งหมดทั้งมวลมันจะเกิดขึ้นได้ครับเกิดขึ้นจากตัวเราครับที่เป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสตัวเองครับ ให้โอกาสที่ให้ความรู้ตัวเองครับให้ตัวเองได้มีความรู้ให้ตัวเองเข้าใจแล้วก็แนะนำบอกต่อครับ เราอยากมีชีวิตในอีก 5-10 ปีข้างหน้าแบบไหนครับ อยากจะฝากบทกลอนนี้ครับ เขาบอกว่าผู้ชนะ มีอุปสรรคไว้ให้ข้ามครับ ผู้แพ้คล้ามยอมคุกเข่าลงก้มหน้า ผู้ชนะ มักมีการแบ่งเวลาครับ ผู้แพ้ว่าเวลาฉันนั้นไม่มี ผู้ชนะมักกล่าวคำเราทำได้ ผู้แพ้ใช่ฉันไม่เก่งเช่นคนเขา ผู้ชนะ บอกนี่คือโอกาสเราผู้แพ้เฝ้ารอดูคนอื่นทำ ผู้ชนะทุกปัญหามีคำตอบครับผู้แพ้ชอบทุกคำตอบมีแต่ปัญหา ผู้ชนะชนะได้ทั้งโลกาครับ ผู้แพ้พาตัวอับจนชั่วชีวีครับผู้แพ้พาตัวอับจนชั่วชีวีเชื่อครับว่าเราทุกคนสามารถสร้างความสำเร็จร่วมกันได้ที่เอ็มตาครับเพราะว่าเอ็มตาคือโอกาสที่ใช่และเป็นไปได้สำหรับทุกคนครับเจอกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับ